โอเคครับผมนี่อยู่กับเกม ฟีฟาย นะครับผม ก็ เข้ามาแล้วนะครับสำหรับสกายวิง จิ้งจอกเก้าหางนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะ จะมา สุ่มกันนะครับ ก็ เดี๋ยวจะรอดูนะครับว่า จะหมดกี่เพชรนะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะ ไปลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยว มาครับผมเปิดครั้งแรกครับ อีกรอบครับผม เกือบได้นะ อีกทีนะ โอ้โหไอ้เหี้ย เฉียดฉิวจัดเลย โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต ไปเติมเพชรเพิ่มก่อนนะ โอเคเดี๋ยวมาแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมและตอนนี้เนี่ยเพชรก็ได้เข้าเป็นที่เรียบร้อยนะไม่ถึง1นาทีเลยนะครับผม ก็ สำหรับใครที่อยากจะเติมเพชรนะผมสามารถเติมกับผมได้เลยนะ ราคาถูกมาก นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดต่อกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป โอ้โห ขาดนิดเดียวเอง การันตีแน่เลย โอ้เหมา ตู้ ก็ ตอนแรกผมมีประมาณ169เนาะ169เดี๋ยวนะผมหมดไปเท่าไหร่วะเนี่ย ตอนแรกมีประมาณ ผมตีไปประมาณ 3,700 แล้วกันนะ 3,700 ลบ 1,900 หมดไปประมาณเกือบ 2,000 เพชร ก็ประมาณ หรือว่าประมาณ 2,000 นะ ก็ประมาณนี้ นะ คาคาชิเนี่ยจะมาวันที่ 25 นะ ซันสึเกะไม่แน่ใจนะว่ามาเมื่อไหร่ ยังไไม่เห็น มีในนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดู ที่เราได้กันนะครับ นี่ฮะสกายวิง เราจะเอาเข้านี้ยังไง ไม่มีใช่ปะ เอาเข้าอย่างนี้ไม่ได้เหรอ หรือว่าผมต้อง เอาเป็นยังไงวะ เฮ้ย ทำไมมัน เรียกว่าไงอ่ะ เดี๋ยวนะ กด ให้ใช้สกายวิง ผมก็ทำไม่เป็นนะ ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับ เอ้า ใช้ไม่ได้เหรอเนี่ย กายวิงมัน นี่เหรอ ไม่ใช่ดิสกายวิงอยู่ไหนวะเนี่ย เอาเป็นว่า ช่างมันแล้วกันนะฮะ ก็ตอนนี้เนี่ยก็ได้9หางมาแล้วนะก็ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับคลิปหน้าเนี่ยจะ เข้ามา รีวิวให้ดูนะว่า ตอนใช้งานเนี่ยมันเท่ขนาดไหนเนาะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะก็ ฝากคุณผู้ชมนะครับผมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยว มีอะไรเข้ามาอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไต่กันต่อนะครับผมโอเคครับเจอกันครับผมไปแล้ว